โอเค วันนี้เป็นวันที่อาร์ตสัญญาทุกคนว่าอาร์ตจะเปิดกาชาปอง มันก็คือวันที่สองนั่นเอง สิ่งที่อาร์ตอยากได้ก็คือ อะไรนะ ตัวธาตุดิน เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ ตัวนี้ อูริเอล กับน้องมังกรที่อยากได้นะ ซัมเฉยๆ แต่ว่าถ้าได้ก็ดี แต่ว่าอยากได้สองตัวนี้ มังกรก็คือตัวนี้ นี่ ชื่ออะไร พายพายิล่า เพยิล่าเหรอ มา โอเค เราไปเปิดพร้อมๆกันเลย วันนี้ก็ได้มาแค่สิบโลเอาละโลแรก ไป ขอ refresh ได้ไหม เริ่มต้นมา เริ่มต้นมาแบบ เกลือเลย โอเค เดี๋ยวเราเปิดตั๋วธรรมดาก่อนดีกว่า จริงๆมันจะมีโลฟรีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดได้ครบแล้วเดี๋ยวจะเก็บไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมาแล้ว ขอตัวใหม่ ตัวใหม่ please oh no อันนี้ มีความสงสัยว่ารอบนี้จะเกลือไงไม่รู้นะ มีความรู้สึกบอกมา เนี่ยเห็นไหมมันรู้สึกมันเกลือ เกลือแบบผิดปกติ ตัวใหม่ ขอตัวใหม่เถอะ yes ตัวอะไรเอ่ย โอ้ ไดโนเสาร์เหรอ โอเค ไดโนเสาร์ก็ได้
ティラキラキラ。ティラはティラだぞ。かっこいいだろう。
โอเค อูริเอล เดี๋ยวไดโนเสาร์ เดี๋ยวไดโนเสาร์ โอ้โซอีเตอร์ ร้อยสามสิบ ใช้ตั๋วแล้วกัน ยังไม่ได้ลุ้นเลยล่ะเพื่อน No โอเค ตัวใหม่ โอเลี้ยเดี๋ยวเสา โอเค ซาตี้ใช่ไหม ฮะ ใครอ่ะ อ๋อ เยี่ยม
東南東の守護神ハイラだ。
ตอนนี้เหลือ
よろしく頼む。
อูเรียลอีกตัวเดียว โอเค อย่างน้อยก็คือ ให้ได้อูริเอล ต้องใช้เพชรแล้วเหรอนี่ โอเค อูริเอลมา ถ้าได้ครบ ทั้งสามที่อาร์อยากได้อาจจะหยุดก่อนนะ แล้วเก็บไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แต่ว่า ทำเป็นพูดไปโถทำเป็นจะพูดว่าตัวเองจะโชคดี อ่ะเฮ้ย โชคดีไหม โชคดี โชคดี อะไรอะ มูลอะไรอะ เฮกเตอร์อะ ไปเพื่อน โอเค ร้อยเก้าสิบแล้ว อูเรียล อูเรียล โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่ คาตาลีน่า เยอะแล้ว มีเยอะแล้ว โอเค อูเรียล อูเรียล โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย ยาติมา ในที่สุด ในที่สุด อาร์ตขาดยาติมาอยู่ นานมากแล้ว ในที่สุดก็ได้มาสักที โอเค อูเรียล อูเรียล ไม่ พอแล้ว ชีว่า อูเรียล อูเรียล โอเค อูเรียล มา อูเรียล ใครนะ อุเรียวจงมา น่าจะไม่ได้ อีกแค่ห้าสิบโลเนี่ย อุเรียวไหมเพื่อน อุเรียวหน่อย อุเรียวเพื่อน อุเรียว อุเรียวเพื่อนโอ้โหทำไมเกลืออะไรขนาดนี้จะบอกว่าเกลือก็ไม่ถูกนะแต่ว่าหมายถึงว่า ทำไมหลังๆมันไม่มี ไม่มีมูลทองด้วยล่ะ อีกแค่สองโลอ่ะ โอ้โห โอ้โหดีมโลจริงๆโอเคสุดท้ายแล้ว นี่ ขนาดดีมโลยัง เฮ้ย ไหนวะ โอ้ no โอเค ตามนั้น อดยังไม่ได้ซัมด้วย ซัมตรงนี้กดไม่ได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไร ไป บูเรียลจงมา ถือว่า accomplish ไหมก็ accomplish นะเพราะว่าได้ยาติมามาด้วย
ウリエルキッチン店長ウリエルだ。とりあえず飯でも食うか。腹が減っては戦はできぬってな。
พี่กล้ามนะพี่กล้ามโอเคก็ พรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่งก็หวังว่าจะได้ซัม Triple Zero แต่ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้าได้ก็ดี <laughs> โอเคแล้วไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย